ภาพยนตร์ Wedding Film เอ็ม วี รายการโทรทัศน์ ผลงานเหล่านี้ถูกสร้างด้วย DSLR ได้อย่างไร พบคำตอบในงานอบรมการผลิตสื่อในรูปแบบภาพยนตร์ หน้าชัดหลังเบลอ ใบไม้สีน้ำเงิน โดยวิทยากรจาก thaidfilm ดอท คอม เฉพาะนักศึกษาระดับอุดมศึกษา เรียนรู้และลงมือผลิตจริง ฟรีตลอดงาน สี่ถึงห้า กันยายนนี้ ณ สถาบันภาษา มหาวิทยาลัย Chiang Mai ดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaidfilm ดอท คอม หรือคลิกที่นี่เพื่อลงทะเบียน จัดโดย thaidfilm Photobugs Canon